มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติทรงบำเพ็ญกิจกรรมจิตอาสา กวาดพื้น ขัดห้องน้ำที่วัดอรุณ เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีของวันนี้นะคะ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร เสด็จไปยังวัดอรุณราชวราราม ในการนี้ทรงวางพวงมาลัย และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย จากนั้นเสด็จไปยังพระอุโบสถ ทรงวางพวงมาลัย แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธธรรมมิสรราช โลกธาตุดิลก พระประธานประจำพระอุโบสถ และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบรมราชสรีรางคาร พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย จากนั้นทรงศีล เมื่อพระพรหมวัชเรเมธี เจ้าคณะภาคเก้า และเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม ถวายศีลจบ ทรงกล่าวคำถวายสังฆทาน และทรงประเคนเครื่องสังฆทาน ทรงหลั่งทักษิโณทก ในการนี้มีพระปฏิสันถานกับพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ ผู้บัญชาการทหารเรือถึงเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัย โดยทรงแสดงความห่วงใยพร้อมกับพระราชทานกำลังใจแก่กำลังพลและครอบครัวของกำลังพล ที่ได้รับความสูญเสียในครั้งนี้ รวมทั้งได้พระราชทานกำลังใจแก่กองทัพเรือ ให้ทำงานดูแลประชาชนและประเทศชาติต่อไป จากนั้นเสด็จไปยังบริเวณลานหน้าวัดอรุณราชวราราม พระราชทานถุงเครื่องอุปโภคและบริโภค แก่นายสมหวังชัยประการวัน ผู้อำนวยการเขตบางกอกใหญ่ เพื่อเชิญไปมอบให้แก่ผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการและผู้ยากไร้ ในพื้นที่เขตบางกอกใหญ่จำนวน สามร้อยห้าสิบ ถุง จากนั้นทรงร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจในการปรับภูมิทัศน์บริเวณ รอบพระปรางและภายในวัดอรุณราชวราราม ร่วมกับจิตอาสาจากกองทัพเรือ โดยทรงทำความสะอาดรอบพระปรางชั้นสองและห้องน้ำสาธารณะด้านทิศใต้ ทางนี้ด้วยมีพระประสงค์ในการสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เรื่องการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และแก้ไขปัญหาต่างๆแก่ราษฎร ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ